น่ะมีหนูกับสิมากับสิมาเห็นรถเฮาเลยนี่โอ้ยมีหนูมานี่ นี่สิว่า เอ้า เขาหนีมาอย่างนั้นสิว่า
เราบ่ฮู้ดอกเราบ่สังเกตดอก
บ่ ฝากเบิ่งรถด้วยนะครับเด้อ ครับ
อะไรเอ่ย
วันนี้เรา พี่ครับครับ ฮะ
พอเจ้าจ้างวะ
ฮะ
บอกว่าเจ้าจ้างวะ
เดี๋ยวเราขาวมาให้
ครับผม <laughs> พอเจ้าจ้างเลย
มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์วันเกิด บอสนูครับ พอดีอัน มาประชุมขอนแก่นพอดีครับ ก็เลยถือโอกาส
บ่แม่นเฮาตั้งใจมานี่ล่ะ
มา ไม่ก็มาประชุมขอนแก่น แล้วก็ มาประชุมขอนแก่นแล้วเราก็ตั้งใจ ว่าเราจะมานี่ ก็นกโทรหาคุยกันไปซื้อเค้กมา ครับเดี๋ยวไปติดตามข้างในครับไป
มาเซอร์ไพรส์ยันถึงเซอร์ไพรส์กลับอยู่
เออ ถ้าพ่อแม่นี่มึงเอ้ยว่าเป็นไงลูกนี่ เกือบ400กิโลนะครับพี่น้องเกือบ400กิโล
คนเยอะมาก ก็ปักโบ
ไม่เขามีบัตรขายอยู่
ก็ขายบัตร
สองใบ
เด็กน้อยเขาเลยได้อล่ะ
พี่น้องเลยตกสลากได้สบายเลย ครับ
ปั๊มออก ปั๊มออกเหรอ นั่นเขาบอกว่าใครออกปั๊มบัตร
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย เพิ่นทดสอบเสียงซื่อๆครับ โอ้ใกล้สิเบิดละของง่ายๆตัวให้มันได้ไว้นะของง่ายๆ เอามามามาแล้วไหนกันเข้ามา มา โอ้ จอดหน้าขอจอดตาผู้ขาก็ได้
สองดุริยาดนตรี นาฏกรรมพรอรชรโสภี พร้อมบารมีเสียงงาม ส่งสรรพเสียงเราเร ยงลายเป็นเลขราง
โอ๊ย โอ๊ย
ว่าสิมาสมัย
ไม่แบบว่าเราก็ดูแล้วว่าไม่มีรถตรงนั้นอ่ะไม่มีรถ เราก็ถามคอนวอยทั้งหมดว่าบอสดูมาหรือยังยังไม่เห็นรถครับบอสท่านมา
เอ้าคันบ่ได้มันหนีคือสิยากคืนนั้นแล้ว
เออมานี่ถาม เขาก็เลยถามตรงว่าตรง ไปหามาดูเห็นบอกบอสท่านมาครับพี่ เขาก็เลยเอากระสันเดี๋ยวเอาเคไปเสื่องไว้ครับไอ้นกวัน โอ้
ยังบอกแล้วว่าสิถือเสื้อไผ่กลับ
ที่ถือเสื้อไผ่ครับพี่ลี
อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ซื้อโทรศัพท์มาเซอร์ไพรส์ลูก วันนี้ลูกซื้อแล้วบัดนี้
คนนี้ใช่ไหมที่บอกโพสต์เมื่อวานน่ะ ที่โพสต์เมื่อวานน่ะ
ถือเสื้อไผ่
โอ้ย โพสต์เสื้อไผ่เลย
ทำทางบ่ฮู้